เชอเชอดูคลิปนี้กันหรือยัง พี่เขาดังมากเลยนะ
อุ๊ยมาทำอะไรอะเธอ
เนี่ยพี่เขามาทำเลเบียนะ
สวยด้วยนะเธอ
หนู
สวยมาก
หนูไม่ต้องไปดูในคลิปแล้วมาดูของจริงเลย
อุ๊ย
หุย
สวยกว่าในคลิปอีก
อุ๊
หุ
เอ้ย
ย
ย
สวัสดีจ้า คุณหน้าคุณตากันปะเคยเห็นนะดิ คลิปฉันดังมาก มาจากช่องน้องน้ำนะอีชื่อน้ำนะคะ วันนี้ทำครบหนึ่งปีแล้วจะมาอัปเดตว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ก็คือหลังจากลงคลิปรีวิวเลเบียไปคลิปแตกคอมเมนต์แตกรีวิวแบบโอ้โหคนมาถามเยอะมากว่าเป็นยังไงวันนี้แหละจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้ทั้งหมดว่าเออมันเจ็บไหมมันทำแล้วมันสวยจริงเปล่าเออเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามให้หมดเลย
ความเจ็บที่บอกว่าเจ็บมากนะคะมันเป็นยังไงคะ
ก็คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนี้แต่ว่าความเจ็บแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ของเราอ่ะมันเจ็บแบบ feel ทนได้นะไม่ได้แบบเฮ้ยทนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
นานไหมคะกว่าจะใช้งานได้
จริงๆก็แล้วแต่แผลคนนะแต่แผลพี่ประมาณเดือนครึ่งที่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้อะไรแบบนี้
การดูแลตัวเองค่ะยากมากแค่ไหนคะ
ก็ต้องเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักเพราะว่าแผลมันเป็นแผลผ่าตัดเนาะก็ต้องเช็ดแผลให้แห้งเป่าให้แห้งก็คือถ้าเราอยากสวยไวๆเราต้องดูแลแผลดีๆค่ะ
จากคำที่บอกว่าเจ็บมากขนาดนี้ค่ะแต่ก็ใช้ชีวิตได้เร็วมีเทคนิคพิเศษอะไรในการดูแลตัวเองไหมคะ
โอ้ยของพี่อ่ะคือกินยาตามหมอสั่งแบบเป๊ะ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 เลยเราเจ็บตัวทั้งทีเราต้องทำให้มันเต็มที่ก็เลยแบบเอ้ยแผลออกมาสวยออกมาใช้ชีวิตได้เร็ว
เล่าถึง feedback หลังทำให้หน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่า feedback ดีมากแฟนชอบมากก็คือตอนแรกอะกังวลมากก่อนมาผ่าตัดก็คือแบบเฮ้ยการผ่าตัดเนื้อตรงนั้นของเราออกไปอะมันจะออกมาสวยไหมหรือมันจะแบบสวยเหมือนในรูปจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทำแล้วสวยจริง feedback ดีผู้ชายเห็นแล้วแบบชอบตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วจะบอกได้เลยว่าสวยมาก
เป็นยังไงบ้างคะก่อนทำหลังทำ
หน้ามือหลังมือบอกเลยว่าก่อนทำหลังทำมันคนละแบบเลยมีคนมาถามว่าแบบความรู้สึกในการใช้น้องสาวมันเหมือนเดิมไหมของพี่ยังเหมือนเดิมนะแค่สวยกว่าเดิมมากขึ้น
ฝากถึงสาวๆที่ยังกังวลใจและยังลังเลเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ก็ต้องบอกว่าทุกคนกังวลหมดถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะแบบไม่กังวลเรื่องนี้เลยคือผลลัพธ์มันออกมาคุ้มค่ากว่าที่เราคิดไว้เยอะแล้วคือไม่ต้องกลัวเลยค่ะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นมันทนได้สวัสดีปีใหม่นะคะสาวๆที่ลังเลอยู่ที่อยากจะทำปีใหม่เริ่มต้นใหม่รักตัวเองมากขึ้นก็มาทำเถอะเราไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเราทำเพื่อตัวเองไม่ได้สวยแค่หน้าเราต้องสวยทั้งร่างกาย